ขอทราบความหมายของคำว่าวะลียุลลอฮ์หน่อยครับ
อืม ผมก็ไม่ได้เป็นซะด้วย
วะลียุนเนี่ยมันก็ตรงกันข้ามคำว่าวะลียุน
<laughs> ครับอืมอืม
นะเอาคือความหมายมันเยอะแต่ว่าเอาทีนี้เลยวะลียุลลอฮ์เนี่ยตรงข้ามกับอาดูวุลลอฮ์
ครับ อืม อืมอืม
นะ kekasih อัลลอฮ์กับศัตรูอัลลอฮ์
อืม
นะ kekasih อัลลอฮ์กับศัตรูอัลลอฮ์ ตรงกันข้ามกันเอาง่ายๆเข้าใจว่าง่ายๆก็คือคำว่าวะลียุลลอฮ์ก็คือผู้เป็นที่รักของอัลลอฮ์
ครับ
นะอัลลอฮ์ทรงรักบุคคลคนนี้ แล้วก็ ตรงกันข้ามกันก็คืออาดูวุลลอฮ์ศัตรูของอัลลอฮ์นี่คือวะลียุลลอฮ์ทีนี้ถามว่าวะลียุลลอฮ์เนี่ยมีคุณลักษณะไง
อืม
ในพระมหาคัมภีร์กุรอานบอกว่า อะลาอินนะเอาลียาอัลลอฮิลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน อัลลซีนะอามานูวะกานูยัตตะกูน พึงทราบเถิดแท้จริงบรรดาผู้เป็นที่รักของอัลลอฮ์เอาลียะนี่เป็นจัมเป็นพหูพจน์ของคำว่าวะลียุลลอฮ์
อืม
เอาลียะ อัลลอฮ์เนี่ยอะลาอินนะเอาลียะอัลลอฮ์ บรรดาวะลียุลลอฮ์นั้นลาคอฟุนอะลัยฮิม ไม่มีความกลัวเหนือพวกเขาวะลาฮุมยะฮซะนูนและพวกเขาก็จะไม่โศกเศร้า
อืม
เสียใจ
ครับ
ใครล่ะอัลลซีนะอามานูคือบรรดาผู้ศรัทธา
อืม
วะกานูยัตตะกูและพวกเขาเหล่านั้นมีตักวา
อืม
บางทีเราไปนึกว่าคนเป็นวะลีเนี่ยจะต้องมีกะรอมัต
ครับ นี่แหละคือความหมายที่บางคนมักจะถามว่าเรื่องวลีนะเข้าใจแต่ตรงนั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นกันได้เกือบทุกคนวลีลอ
ครับ
แต่ตามความหมายของกุรอานที่ว่าไว้นะ
คือถ้าเราทำตัวดีเนี่ยเราเป็นวะลียุลลอฮ์
ครับอืม
ในอัลกีดะตุตตะฮาวิยะห์เนี่ยเขาบอก วัลมุมินูนะกุลลุฮุมเอาลียาอุรเราะห์มานี
อืม
บรรดามุมินทั้งหมดนั้นนะล้วนแล้วแต่เป็นที่รักของอัลลอฮ์พระผู้ทรงเมตตาทั้งสิ้นนะ คนที่จะมีความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ก็คือคนที่อะไรอัตวะอูฮุม
อืม
วะอัตบะอูฮุมลิลกุรอานีตออัตต่ออัลลอฮ์มากที่สุด
อืม
แล้วก็ปฏิบัติตามพระมหาคัมภีร์กุรอานมากที่สุดในหมู่พวกเขานั่นแหละคือคนที่เป็น วะลียุลลอฮ์ อันนั้นวะลียุลลอฮ์เนี่ยจะต้อง นะมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งก็คือต้อง รักษาชะรีอะห์ของอัลลอฮ์
อืม
นะ ไม่กระทำสิ่งที่ฝืนกับชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ นะ อิหม่ามชาฟีเราะฮิมุลลอฮ์บอกว่า ถ้าหากว่าท่านเห็นคนเนี่ยนะมันเดินบนน้ำได้
อืม
มันเหาะขึ้นไปในอากาศได้
อืม
ก็อย่าพึ่งไปหลงเชื่อมันว่าเป็น วะลีอุลลอฮ์จนกว่าจะได้พิจารณา
อืม อืม
เรื่องคำสั่งใช้คำห้ามซะก่อน
อืม
ขอบเขตของชะรีอะห์คำสั่งของศาสนานี่คนคนนี้ปฏิบัติตนยังไง
อืม คือพิจารณาทางหลักการปฏิบัติของคนนั้นไม่ใช่ภาพผิวเผินที่มองว่ามีอะไรมันแปลกซะเหลือเกินประมาณนั้นทำเรื่องแปลกแล้วเป็นวลีประมาณนั้น
ครับ ครับ
ก็ต่อ
คือมันก็จะมี
อืม
หลายอย่างไอ้กรณีเรื่องแปลกๆที่เกิดเนี่ย
อ่า อ่า
นะเรื่องที่แปลกที่เกิดบางทีหนึ่งเป็นอิรฮาส
<laughs> อืม
อิรฮาสก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับบุคคลที่ต่อไปจะเป็นนบี
อืม
นะอิรฮาส
ครับเหมือนกับเมฆที่คุมนบี
อย่างนั้นน่ะเป็นอิรฮาส
ในตอนที่นบีเดินทางครับ
ตอนนั้นนบียังไม่ได้เป็นนบี
ยังไม่ได้แต่งตั้งครับอืม
นะ หรือว่าอะไร
หรือบางคนก็บอกว่าอะไรนบีมูซาลอยทวนน้ำ
นะ
ตอนเด็ก
เป็นอิรฮาส
เป็นอิฮาสครับ
ต่อมาอิฮานะ
อืม
อิฮานะก็เช่นไอเรื่องที่มันเกิดกับมุไซลิมะอัลกัซซาบนะมุไซลิมะอัลกัซซาบเนี่ยมันเป็นอะไรล่ะ
อ่า
มันมุตะนับบีมันกล่าวอ้างว่ามันเป็นนบี
อืม
มันก็ถามกุนซือมันซึ่งเคยเข้ารับอิสลามแล้วก็เคยอยู่กับนบีตอนหลังมันตกมุรตัดอีกคนเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มาเป็นกุนซือให้กับ มุไซลิมะอัลกัซซาบ
อืม
มันก็ถามว่าตอนมูฮัมมัดปฏิบัติกับคนเนี่ยปฏิบัติยังไงบอกอ๋อเวลาคน มีลูก เด็กเล็กแดงไอ้ได้7 วันก็จะพามาหา
อืม
ก็จะตานีกให้
อืม
แล้วก็จะลูบหัวแล้วก็ขอดุอาให้ อันนี้ก็เอา
อืม
ไซลิมามันเอาบ้าง
อืม
พอมามันลูบหัวเด็กหัวล้าน
<laughs>
ขอให้เด็กอายุยืนกลับไปถึงบ้านตาย
อ่าอืมอืมอืม
อย่างเงี้ย นะ
ครับ
หรือว่า มูฮัมมัดทำยังไงเวลาอยู่ในสวนเงี้ย
อืม
มูฮัมมัดจะอาบน้ำละหมาด
อืม อืม
มันอาบน้ำละหมาดพออาบน้ำละหมาดเสร็จเนี่ยเจ้าของสวนเขาจะมาแย่งเอาน้ำละหมาดเนี่ยเอาไปรดน้ำต้นไม้แล้วมันก็จะเจริญงอกงามดีไอ้นี่เอาบ้าง
อืม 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 อืม
อาบน้ำละหมาด เอาไปรดตายเลยเฉาตายนี่ก็เรียกอีฮานะแปลว่าอะไรอีฮานะ
อ่า อืม อืมอืม
ฮินอนั่นแหละ
อืม
เป็นเมื่อฮินอกันก็คืออัลลอฮ์ทรงดูแคลนมันให้เกิดสิ่งที่ตรงกันข้ามยืนยันไว้ขัวเนี่ยโกหก
อืม อืม
ต่อมาก็คือกะรอมะ
อืม
กะรอมะมันก็เป็นคาริกุลอาดะห์เป็นตัวที่ผิดปกติวิสัยตัวหนึ่ง
ครับ
แต่จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่เขาปฏิบัติตามนบีหรือรอซูล
ครับบรรดาคนซอและห์ต่างๆ
โดยที่เขาไม่ได้กล่าวอ้างเขาไม่ได้กล่าวอ้างว่าเป็นนบีหรือรอซูล
อ่า ครับอืม
นะ ก็คือคนซอเลห์
อืม
เรื่องกะรอมัตนี้เป็นเรื่องที่มีอยู่จริงทั้งในพระมหาคัมภีร์กุรอานและซุนนะห์นบี ในกุรอานเช่นไรอาจารย์ เรื่องของซิติมารยัมอย่างเงี้ย
ครับพระนางมารยามอืม
เพราะซิติมารยัมนี่ไม่ใช่นบี
อะไรเรื่อง อืมใช่
ยกเว้นว่ามีโกนที่ชาร์ตอยู่อันนึงบอกว่าเป็นนบีอะตุลลอฮ์เป็นนบีผู้หญิง
อืม นบีผู้หญิงได้อืมครับอืม
<laughs> นะ
ที่ท่านซักริยาเข้ามาที่ถามว่าอันนาละกิฮาดะกอละฮิยะมินอินดีร็อบบีใช่ไหม
อ่าฮะ ใช่เรื่องของผลไม้อาหารในฤดูหนึ่งแต่มาอยู่ในฤดู
เรื่องของอาหารครับอืม ครับ ครับ
คนละฤดูอะไรกันเนี่ย
อ่าครับ อันนี้ก็อาจารย์กำลังแจกแจงว่าไอ้ความใครที่เป็นวลีมีอะไรแปลกๆมันมีหลายอย่าง
ครับมันมีหลายชนิด
แต่ละชนิดของมันก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆ
อ่าฮะ
ซึ่งมีชื่อเรียกที่ต่างกันไป
ทีนี้กะรามัตอย่างเช่นในหะดีษก็เช่นเรื่องของจุไรจ์อัลรอฮิบที่เป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นนักอาบิด
อืม คืออะไรนะ ครับ
แล้วก็ไม่ยอมตอบคำเรียกของมะเขาอะนะที่แม่มาเรียกแล้วก็ต้องไปผจญกับอะไรนะ
อืม ครับ
นารีพิฆาตแผนนารีพิฆาตนะ
อ่า อืม
แล้วก็เด็กมันพูดได้ก็เดินจิ้มท้องใช่ไหมเด็กมันก็พูดได้แต่ก็เล็กในเรียกกะรอมะ
ใช่ ครับ อืม
ซึ่งกะรอมะเนี่ย โดยหลักการศาสนาเขาบอกว่าอย่าไปเน้นเรื่องกะรอมะ
อืม
เราเนี่ยปฏิบัติตนให้ดี ให้เน้นเรื่องอิสติกอมะ
อืม
นะ กุนตอลิบันลิลอิสติกอมะจงเป็นผู้แสวงหาอิสติกอมะ
อืม
นะวะลาตะกุน ตอลิบันลิลกะรอมะ
อืม
อย่าเป็นผู้แสวงหาเรื่องกะรอมัตเพราะใจเราเนี่ยมันอยากจะได้กะรอมัตแต่อัลลอฮ์น่ะเรียกร้องเราให้ได้อิสติกอมะ
อืม อืม อืม
อิสติกอมะก็คืออะไร มีความคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายรักษาคำสั่งใช้หลีกห่างจากคำห้ามรักษาตนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาเรียกอิสติกอมะอันนี้ทำยาก
อืม ครับ
และอัลลอฮ์ใช้นบีให้ปฏิบัติฟัสตะกิมกะมาอุมิรตะ
อืม
ใช่ไหมนบีถึงผมงอกในอิสติกอมะเนี่ยเป็นเรื่องที่สมควร
อืม
ที่จะเน้นส่วนกะรอมัตนั้นแล้วแต่อัลลอฮ์จะทรงประทานให้หรือไม่ประทานให้ก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะซอฮาบะห์ทุกคนเนี่ยเป็นเอาเลียอัลลอฮ์
อืม อืม อืม
แต่ใช่ว่าทุกคนจะมีกะรอมัต
ครับอืม เราสังเกตอย่างคนที่มีลักษณะกรอมะเนี่ยเขาจะไม่เที่ยวมาประกาศว่าตัวเองเนี่ยมีกรอมะอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่มักจะคนอื่นอาจจะไปเห็นในลักษณะดังกล่าวนะ
ค่ะเขาจะปกปิดเผลอๆเนี่ยบางทีเขารู้แล้วว่าต่อไปมันจะเป็นฟิตนะห์เนี่ยเขาจะขอให้อัลลอฮ์เก็บชีวิตเขาเลยเขาจะไม่มาเสนอหน้าเดินบนดุนยอเนี่ยเพราะมันจะมัฟตูนจะถูกฟิตนะห์
เขาจะปกปิด อืม อืม ครับ อืม อืม
นะ
นะ
และเรื่องตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับเวลาเราอ่านหนังสือเปิ้นวัดบะกีฮะตีไปเจอคนคนหนึ่ง
ครับ
นะที่ คนมันไป ร่ำลือกันว่าโอ้โหเป็นคนวะเราะเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้เจ้าเมืองก็จะมาหาดิ
อืม
ไอ้เจ้าเมืองจะมาหามันก็จะยุ่งกันใหญ่เลยเดี๋ยวเจ้าเมืองมันยกมันก็ยุ่งเขาอยากจะอยู่ของเขาแบบทำอิบาดัตเงียบๆนะ
ครับ
ก็บอกให้ลูกศิษย์เตรียมอาหารมา
อืม
พอลารู้ว่าเจ้าเมืองมาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะปะโอ้โห วันนั้นปะฟาดเป็นตับซีเลยกินข้าวคนเดียวเนี่ยตับซีเลยกินมุมมามด้วย
อืม
มันจะได้ หมดไป
อืม
ไอ้นี่มันมาเห็นปุ๊บโอ้นี่เหรอคนวะเราะนี่เหรอคนโอ้โหซาเฮดมันไม่ใช่แล้วมันไปไปไปมันจะเข้าใจงั้นก็เรื่องของมัน คือเขาต้องการที่จะให้มันพ้นตัวเขาไป
อืม
นะอีกบางประเด็นเนี่ยเช่นคนทำไม่ดี
อืม
ทำไม่ถูกต้องไม่รักษาชะรีอะห์นะ
อืม
ไม่รักษาชะรีอะห์แล้วก็ไปอ้างเรื่องหะกีกัต
อืม
ว่า มันจะต้องค้านกับชะรีอะห์เช่นไม่ละหมาด
อืม
นะเพราะหะกีกัตของเขาเนี่ยเขาดิเกตแล้วอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
ลักษณะเนี้ยแล้วเกิดมีกรมัตอย่างนี้ไม่ใช่กรมัตนะไอ้กรมัตดังกล่าวนั้นเขาเรียกว่านะอิสติดรอจ
อืม อืม
อิสติดรอจก็คือ
อิสติดรอจ
มันเป็นกับดัก
เป็นลักษณะของ กับดักกลลวงนะ อันนี้เหมือนที่อิหม่ามชาฟีอีได้บอกไว้ตะกี้นะไปดูที่หลักการปฏิบัติเรื่องชะรีอะห์ก่อน
ใช่ ใช่
มีอย่างนี้อาจารย์ไม่ต้องไปละหมาดวันศุกร์ไม่ต้องละหมาดใช้ซิกรุลลอฮ์แทนคือไปบรรลุแล้วนะมีเหมือนกันแล้วอ้างตัวเป็นคนกะรอมะห์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เป็นเขาเรียกเป็นคนที่เดา
ครับ
เดาบอกได้เลย นะ
<laughs>
ต้องสวนไปด้วยฉมวก เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นคาริกุลอาดะห์เป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยแต่มันเกิดขึ้นอาลายะดิลมุดดะอีบินนุบูวะติอวิริซาละห์
อืม อืม
มันเกิดขึ้นบนน้ำมือของบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเขาคือนบียุลลอฮ์
ครับ
อานะนบียุลลอฮ์
อืม
นะหรืออานะรอซูลุลลอฮิอิลัยกุม
อืม อืม
นะเขายืนยันเลยว่าฉันเนี่ยเป็นรอซูลของอัลลอฮ์
ครับ
นะถูกส่งมายังพวกท่านทั้งหลาย จงตอบรับซะ แล้วเขาก็แสดง
อืม
สิ่งที่มันผิดปกติวิสัยนั้นอันนี้เรียกมุอญิซะห์
อืม
มุอญิซะห์เนี่ยเป็นฮุจญะห์เป็นเหมือนหลักฐาน
อืม ครับ
นะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้
อืม
มุอญิซะห์ก็คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ยหมดความสามารถ
ใช้คำว่าอภินิหารได้ไหมมุอญิซะห์เนี่ย
ใช้คำว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์อืม
ที่ถูกต้องศัพท์อันนี้เมื่อก่อนเคยใช้อภินิหารแต่ว่ามี
ครับ มีคนค้าน
คนเคารพกันนี่แหละมีคนเคารพกันเขาบอกว่าที่ถูกต้องต้องใช้คำว่าปาฏิหาริย์แล้วเราก็ไปเช็คดู
อ่า อืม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 ครับ
จริงอย่างเขาว่า
ครับอืม
นะ
อืม
ออกชื่อได้ไม่ได้เสียหายอาจารย์น้ำมันมาแก้ว
ครับ อ๋อ
ก็บอกว่าให้ใช้ปาฏิหาริย์อย่าใช้อภินิหารเราก็ไปเช็คดูปรากฏว่า
อืม
จริงอย่างแกว่า
อืม
เราก็อย่าไปตะแบงดิเรื่องมันเขาบอกว่าอภินิหารเนี่ยอย่างกับอภินิหารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำได้
อืม อืม
เมคขึ้นมาได้
อืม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 
นะ เป็นเรื่องเรียนรู้ได้อภินิหารอย่างกับอภินิหาร
ครับ พินิหารของใครสักคนหนึ่งที่แสดงขึ้นมา
อะไรนะที่มันมีไม้อะไอ้เชื่อนะ
อ่า
ไอ้ เป็นไตรภาคเลยหนังไตรภาคอะ
<laughs> แฮร์รี่พอตเตอร์
อะไรนะ แฮร์รี่พอตเตอร์นะอภินิหารเนี่ย
<laughs> พินิหารอืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันเรียนได้
อืม ครับ
ฝึกฝนได้ทำได้แต่ปาฏิหาริย์เนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้
อืม
มุอญิซาต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราแยกให้ชัดเจน
ครับ
อันนั้นความเป็นวะลีอุลลอฮ์อยู่ที่การปฏิบัติอยู่ที่หนึ่งหลักอะกีดะห์ของท่าน
อืม อืม
นะอะกีดะห์ของท่านเนี่ยถูกต้องไหม
ครับ
อย่างเราเนี่ยคงจะไม่ใช่วะลีอุลลอฮ์เป็นวะลีอุลลอฮ์ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้จักอัลลอฮ์คนเขาก็หาว่าเราไม่รู้จักอัลลอฮ์
ครับ
นะเป็นพวกมุญัสซิมาอะไรก็ว่าไปเราไม่ว่าอะไรหรอก
อืม
เมื่อเรามั่นใจในอีหม่านของเรา
อืม อืม
ไอ้คำกล่าวหาเหล่านั้นย่อมไม่มีผลอันใด
อืม
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้น หนึ่งอะกีดะห์ต้องถูกต้อง
อืม
สองต้องปฏิบัติตนตามหลักการของศาสนา
ครับ
รักษาชะรีอะห์และถึงฮะกีกัตฮะกีกัตก็คือปฏิบัติชะรีอะห์นั้นถึงแก่นของมันคือถึงฮะกีกัต
ครับ อืมอืมอืม
รักษาตอริกอฮ์ก็คือตอริกอฮ์มุฮัมมัดียะห์ที่เราบอกว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์
อืม อืม
ตอริกอฮ์ต้องเป็นตอริกอฮ์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับอืม อันนี้ก็เป็น ในแนววิชาการนะครับให้พี่น้องได้รับฟังดูนะครับว่าคำพูดคำว่าวะลียุลลอฮ์มันตีความอะไรยังไงแล้วก็ เหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องเกิดขึ้นกับคนนู้นคนนี้อะไรต่ออะไรต่างๆพิจารณาตรงไหน
สูงสุดเนี่ยเขาเรียกมะอาริฟะห์
อืม
มะอาริฟะห์คืออะไรแหละ
มาริฟัตนะ
ก็คนที่เป็นอาริฟบิลละห์คนที่รู้จักอัลลอฮ์เนี่ยมันก็ต้องไล่มาตั้งแต่ข้อต้น
อืม อืม
คนจะเป็นอาริฟบิลละห์ได้นะถ้าอะกีดะห์เนี่ยไปพูดเรื่องว่าอะไรก็อัลลอฮ์อะไรก็อัลลอฮ์เนี่ยพัดลมก็อัลลอฮ์ไอ้นี่ก็อัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่ในนั้นอยู่ในนี้กูจุบก็อัลลอฮ์นี่คุยอยู่กับอัลลอฮ์เนี่ย
อืม อืมอืม
ไอ้ประเภทอย่างเงี้ย
อืม
คือมันจะเป็นไปได้ไงในเมื่ออะกีดะห์มันเป็นพวกอะไรนะ
อืม
วะฮดะตุลวูญูดคืออัลลอฮ์ปนอยู่ในทุกสิ่งแยกไม่ออกระหว่างมะบูด
อ๋ออืมอืม อืมอืมครับอืม
ใช่ไหมล่ะ กับอับดุลหรือว่ามัคโลกกับคอลิกแยกไม่ออก
ครับ อืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันผิดตั้งแต่ต้นอะกีดะห์มันผิดตั้งแต่ต้น
อืม อืม
นะ